ว้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าม้าตัวนี้กันครับโอ้นี่ด้านหน้าด้านหลัง ว้าว ดูกันเลยครับ โอ้ชิ้นส่วนมันก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้เราก็ใส่ปีกเข้าไปนะครับนี่แบบนี้นะครับ ใส่ปีกเข้าไป เอา นี่แล้วก็ใส่หัวตรงนี้นะครับนี่ หัว ปึ๊บเข้าไปแล้วก็ทำการ เปิดสวิตช์ไป นี่ม้า นี่กับ buffalo ควาย วิ่งตาม
Buffalo.
นี่แล้วก็มีเจ้าวัว วัวนะครับวัว อ้าววัวขาเป๋
Cow.
วายวัวไปคนละทางแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็นี่จะ frog กบนะครับกบ กบกระโดดกระโดดดองดอง
Flog.
ดอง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  brachiosaurus
Okay.
คิงคอง elephant ช้างโอ้
Elephant.
เจ้า triceratops คอกโคไดอ้วนนี่
Okay.
ชนเขา
Crocodile.
คิงคองอุรังอุตังหรือลิงอุรังอุตังนั่นเอง
Monkey.
หรือลิงชิมแปนซีไม่แน่ใจนะฮะ โอ้ตัวนี้ก็เป็นเจ้าแรปเตอร์ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย